Nopadol's Story, a life changing story.
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มี guest พิเศษมา ต้องบอกว่า Nopadol's Story เนี่ยไม่ค่อยมี guest สักเท่าไหร่นะระยะหลังๆ ยิ่งโควิดเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เจอเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็โควิดก็ซาแล้ว แต่ถึงถึงอย่างนั้นก็ตามนะ ก็อัดผ่าน Zoom นะครับ วันนี้โชคดีเจอทั้งสองท่านนะครับ คือคุณเจสกับคุณเมฆขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับ เป็นลูกศิษย์ผมที่ บี บี เอ ธรรมศาสตร์นานมาแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ก็มีอะไรทำอยู่หลายๆเรื่อง ก่อนอื่นขอทักทายก่อนครับ สวัสดีทั้งคู่นะครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะค่ะเรียนเรียนสถิติกับอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ค่ะใช่
ครับผม
ทั้งคู่เลยครับ
ทั้งคู่เลย ทั้งคู่เนี่ย เอ่อ เล่าให้ฟังนิดนึงครับ แนะนำตัวสั้นๆหน่อยครับ ตอนนี้ เอ่อ ตั้งแต่จบไปทำอะไรยังไง แนะนำตัวให้ ให้ผู้ฟังรู้จักสักนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะก็ของจริงๆของทั้งเจสกับเมฆก็เรียนที่ บี บี เอ ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยค่ะเรียนเรียนสาย Finance เรียนสาย Accounting แล้วก็จบมาแล้วก็ทำงานคล้ายๆกันเนอะเป็นวาณิชธนกิจก็คือที่ปรึกษาทางการเงินเอาบริษัทเข้าตลาด หุ้น ไอ พี โอ เอ็ม แอนด์ เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำงานไปไปสี่ห้าปีแล้วเราก็จริงๆต้องบอกว่าก็คือโชคดีเหมือนเห็นเห็นรุ่นพี่เขาไปเรียนต่อ
อืม
เอ็ม บี เอ ไปเรียนต่อ Top U อย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นความใฝ่ฝันของเราที่เอ้ยเราก็อยากจะไปต่อนะอย่างเงี้ยค่ะที่ที่อเมริกาหรือที่อังกฤษนะคะที่ตอนนั้นดูไว้ค่ะ
อืมครับใช่ของผมก็รู้จักอาจารย์ตั้งแต่เรียนด้วยกันแล้วก็อาจารย์เป็น
ครับ
recommender เมฆด้วยนะเมฆยังจำได้เลยอาจารย์เป็น recommender ให้เมฆตอนไป
Exchange
exchange นะออสเตรเลียออสเตรียนะ เป็นที่แรกๆเลยนะที่ผมไปเมืองนอกอ่ะเพราะอาจารย์ให้ไปนะฮะ
ครับ โอ้โห สุดยอด จริงทั้งสองคนนี้ต้องเรียกว่าเป็นความภูมิใจของ
ครับ
บี บี เอ ธรรมศาสตร์เช่นเดียวกันนะ ได้ไปเรียนอยู่ท็อปทั้งสอง สองคนเลย มีไปเรียนที่ไหนมั่งครับ ทั้งเจสกับเมฆครับ
ค่ะได้ค่ะก็เจสไปเรียนที่เอ่อ Kellogg School of Manage- of Management นั่นนะคะก็คือจะเป็นมหาลัย Northwestern ถ้าถ้าคนที่ที่รู้จักคือบางคนอาจจะนึกว่าเป็น Kellogg แบบซีเรียลก็มีนะคะ แต่จริงๆเหมือนกันคือเขาเป็นครอบครัวที่พอเหมือนชาวอเมริกันแล้วเขามีเงินเขาบริจาคให้ทางมหาลัยมหาลัยไปเป็นชื่อก็คือเป็นเป็น Kellogg นี่แหละค่ะแล้วก็ถ้าคนที่รู้จักก็คือจะเป็นฟิลิปคอลเลอร์นะคะที่เป็นอาจารย์
อืม
marketing ก็ก็ยังอยู่ที่ Kellogg นะคะแต่อาจารย์อาจจะไม่ได้สอนแล้ว นะคะส่งพี่เมฆ
อืม
อืมของพี่เมย์ก็ไปเรียนที่ Duke University ครับอาจารย์ก็ได้ทุนของธนาคาร เอส ซี บี นะฮะไปเรียนที่นั่นนะครับ
อืม
ก็เรียนสองปี เอ็ม บี เอ เช่นกัน
ครับผมโอ้โหเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดผมว่าคนอยู่ในวงการรู้จักทั้งสองยูแหละครับทั้ง Kellogg เนี่ยผมเอาตรงๆนะแต่ก่อนถ้าเป็นที่เจสบอกอะ Kellogg จะคิดถึงซีเรียลนะแต่เนี้ยผมพูดถึง Kellogg ผมไม่คิดถึงซีเรียลนะผมคิดถึงมหาวิทยาลัยนะครับ Duke ก็เป็นมหาลัยระดับระดับ top ทั้งสองสอง U เนี่ยไม่ใช่ของมหาลัยระดับ top แค่อเมริกานะผมว่าของโลกเลยล่ะและยิ่งเป็น เอ็ม บี เอ เนี่ยก็สุดยอดคราวนี้เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนตอนสมัครเรียนตอนนู้นเลยเนาะมันยากไหมหรือว่าเราเลือกยังไงแบบไหนครับ
อืมสำสำหรับเจ๊จริงๆคือค่อนข้างหินเลยค่ะคือคือเราอาจจะเหมือนแบบรู้สึกว่าตัวตัวเราสองคนเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นตัวแทนน้องๆที่อาจจะติดปัญหาเรื่องถ้าเจ๊จริงๆแล้วอะจริงๆแล้วเจ๊เป็นเด็กท้ายห้องละกันแต่พี่เมฆอะจริงๆพี่เมฆขยันแล้วก็เรียนเรียนเก่งกว่าเจสนะคะแล้วก็คือคือ คือที่บ้านเราก็คือก็คือพื้นฐานปานกลางแหละพี่เมฆอาจจะเป็นในกรณีที่คนที่ เอ่อมีความสามารถแต่ว่าเราต้องการได้ทุนอย่างเงี้ยค่ะกับเจสเป็นคนที่จริงๆเราก็เป็นเด็กท้ายห้องอ่ะแต่แต่เราเชื่อว่าเราก็อึดขยัน
อืม
เป็นเป็นเด็กท้ายห้องคือยังไงก็คือ เอ่อเรียกว่า ตอนเด็กๆไม่ค่อยตั้งใจเรียนชอบอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นตอนที่ณจุดที่จริงๆมาเรียน บี เอ ธรรมศาสตร์ก็ช็อกระดับหนึ่งตอนที่ต้องมาอ่านเท็กซ์ภาษาอังกฤษแต่โอเคนั้นก็ผ่านมาแล้วตอนที่เราต้องไปสอบเรียนต่อเข้า เอ็ม บี เอ เนี่ยแหละค่ะก็คือมันจะมีข้อสอบที่เรียกว่า จี แมท นะคะจริงๆก็คือจะเหมือน เอส เอ ที ภาคปริญญาโทที่มีทั้งเลขภาษาอังกฤษแล้วเราก็โอเคเลขเราพอทำได้แต่ภาษาอังกฤษคือคือเรียกว่าตกเลยละกันค่ะอาจารย์คือ ถ้า จี แมท เต็มแปดร้อยใช่ไหมคะถ้าถ้าเรียนที่ประเทศไทยเข้าใจว่าคือต้องห้าร้อยห้าสิบอ่ะอย่างอย่างน้อยเรียกว่าครั้งแรกที่เจไปสอบคือตกก็ก็คือห้าร้อยยี่สิบ
อืม อืม อืม
นะคะก็คือตกตกเลยแล้วก็ตกใจด้วยคือวันเวลาไปสอบเขาจะรู้คะแนนเลย นะคะแต่พอพอหันไปมองพี่เมฆเนี่ยอย่างอย่างที่บอกพี่เมฆเขาเป็นคนขยันตั้งใจเรียนแล้วเจอาจจะไม่ค่อยได้ตั้งใจตอนนั้น พี่เมฆหันไปถึงเขาจะเป็นคนหน้าอย่างเงี้ยค่ะคือ open book คือคือหน้ารู้เลยว่าได้คะแนนดีหันไปหาสอบวันเดียวกันเนี่ยก็คือเรียกว่าเอาเป็นว่าพี่เมฆสอบครั้งเดียวผ่านอะ
อืม <chuckles>
อืม
สอบครั้งเดียวผ่านส่วนเจฟเนี่ยยังไม่ผ่านเขาก็เลยต้องรอเราให้ให้สมัครไปพร้อมกันสรุปก็คือเราก็รู้สึกว่าเออเราเราก็ไม่ไม่อยากย่อท้อละกันเพราะว่ามีโชคดีละกันที่มีเพื่อนบอกว่าสอบหลายครั้งได้นะเขาดูคะแนนสูงสุดหรือว่าเออเพื่อนเพื่อนที่บางคนเขาไปเรียนก่อนเราเขาบอกว่า อืมลองดูมันไม่ได้มันมันไม่ได้ใช้แต่คะแนนแต่เราก็ต้องทำคะแนนถึงระดับหนึ่งปรากฏว่าเราก็สอบไปสี่ครั้งค่ะอาจารย์คะแนนก็ยังไม่ได้คือคะแนนที่มันควรจะได้มันต้องประมาณใกล้ๆเจ็ดเจ็ดร้อยเต็มแปดร้อย
อืม
เราเราจะเกือบจะเลิกล้มแล้วพอแต่พอเรารู้สึกว่าเออสุดท้ายเราก็ยังอยากให้โอกาสตัวเองอยู่นะรออีกสักครั้งหนึ่งปรากฏว่าคือได้ครั้งที่ห้า
อืม
ค่ะได้ครั้งที่ห้าก็คือสอบได้ได้คะแนนที่แบบเอ้ยน่าพอใจแล้วก็คือพอจะสมัครได้นะคะเราก็ไปไปทำส่วนอื่นให้ดีด้วยแล้วพอเจสเองพอไปเรียนที่ Kellogg เองอะค่ะเราก็เลยพอตอนที่เราติดเข้าไปเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราติดเข้าไปได้ไงเสียงบางเสียงบอกว่า เราทำงานบริษัทเล็กพอดีเจสทำงานที่บอกว่าเป็นวานิชธนกิจนะคะแต่ว่าเป็นบริษัท boutique firm นะคะแต่แต่คือคนเก่งมากแต่บางทีเราก็กลัวว่า
อืม
admission จะไม่รู้จักใช่ไหมมีคนบอกเราอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม
เราก็เลยเอ๊ะเราติดได้ยังไงคะแนนเราน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนิดหน่อยทำงานมาบริษัทเล็กนะคะ พอพอติดเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็เลยเขามีชมรมที่ให้เราเนี่ยสมัครคัดเลือกเข้าไปเป็นอดีตเอ่อไปเป็นคณะกรรมการช่วยเขาคัดเลือกค่ะเนี่ยเราก็ฝ่าฟันไปตรงนั้นคือเขาก็จะสัมภาษณ์ในเชิงที่ว่าเขาอยากให้คนมามาช่วยอ่านแอปพลิเคชันจริงๆต้องบอกว่ามหาลัยที่นู่นนะคือเขา เอ่อ efficient มากเลยเพราะจริงๆแล้วเขามี full time staff อะค่ะแค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คนแต่ปีหนึ่งอะแค่ เอ็ม บี เอ ต้องอ่านใบสมัครเกือบหมื่น
อืม
อย่างนั้นคือเขาอ่านไม่ทันแหละเขาก็เอาเนี้ยแหละเด็ก เอ็ม บี เอ ที่ติดมาแล้วเนี่ยเอามาคัดมาก่อนเอามา train แล้วก็ train ด้วยว่าดูยังไงและให้ให้ดูจากเพื่อนๆด้วยว่าเพื่อนๆที่ติดมาเป็นยังไงค่ะเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆเราเนี่ยไม่ได้ติดเข้ามาได้ด้วยคะแนน จี แมท หรอกนะจริงๆคือเราก็มีประสบการณ์อย่างอื่นที่ที่เขา เห็นทำให้เราเนี่ยค่ะเหมือนแบบติดเข้ามาได้แล้วตอนที่ไปเป็น ไปช่วยเขาในทีม admission เนี่ยแหละค่ะเขาก็ train เราว่าเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเขาว่าค่ะจะจะเลือกเราไปเป็นตัวแทนของเอเชียอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เพราะว่า
อืม
หรือหรือ Southeast Asia เพราะว่าอะไรเพราะจริงๆแล้วเขาอยากให้โอกาสทุกประเทศเท่ากันเพราะต้องบอกตามตรงว่าคือสมมติถ้าเป็นประเทศอเมริกาคือมันเป็น
อืม
developed country อยู่แล้วนะคะคือคนเขาก็เป็น
อืม
native คะแนนเขาต้องดีต้องเก่งแน่นอนแต่ว่า คนโซนเราอะค่ะก็คือบางประเทศก็คือยังยังไม่ได้ไม่ได้สามารถเก่งเท่าอเมริกาได้ฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการคนเป็นตัวแทนโซนประเทศเอเชียเนี่ยค่ะเพื่อให้รู้ว่า โอเคคนเท่านี้ คือถือว่าเก่ง หรือไม่เก่งหรือคนที่มาจากสายการเงินแบบเราถือว่าเก่งหรือไม่เก่ง
อืม อืม
นะคะเออหรือ even มากเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมาจาก Southeast Asia แต่เราต้องไปอ่านแอปพลิเคชันคนจีนคนอินเดียก็ช่วยให้เราไป เอาความรู้จากที่เขาสอนกลับไป benchmark กับเพื่อนในห้อง อ่ะบางทีเราอ่านแอปพลิเคชันคนจีนอ่ะเราไม่รู้ว่ามหาลัยนี้เก่งจริงไม่เก่งจริงมันเยอะมากเราก็สามารถถามเพื่อนในคลาสเราได้ที่ไม่ได้เป็น
อืม
admission นะนะคะถามว่ามหาลัยนี้เป็นยังไงหรอ ฉะนั้นเราก็จะช่วย benchmark เขาได้เขาให้เราช่วย benchmark ค่ะอ่าทีเนี้ยมันมันก็เลยเลยได้องค์ความรู้ตรงนี้ว่าจริงๆมันมันละเอียดอ่อนมากค่ะอาจารย์มันไม่ได้ดูแค่คะแนนมันดูสิ่งที่ไม่ใช่คะแนนด้วย
อืม ดูหลายอย่างเลยเนาะน่าสนใจ
ค่ะ
แล้วกระบวนการพวกเนี้ยถ้าเป็นคนนอกไม่รู้หรอกคือคืออย่างเราก็แค่สมัคร
ค่ะ
เนาะไปสมัครแล้วเราก็เดาๆเอาว่าโอ้ GMAT สูงสงสัยได้บางคนบอกอ้าว GMAT สูงกว่าทำไมไม่ได้อะไรเงี้ยก็ก็จะงงๆแต่ว่าอย่างเจสก็มีประสบการณ์ที่อย่างน้อยๆก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ admission ให้ให้ให้ช่วยเขาสกรีนให้ช่วยให้คะแนนให้อะไรไปด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ถามต่อครับจบมาเสร็จปุ๊บ
ใช่
เราทำอะไรก่อนไหมครับ หรือว่าที่มาที่ไปมันเป็น Mission to Top U ยังไงฮะ
อ๋อโอเคค่ะ Mission to Top U นี่ก็คือที่ที่ตั้งมาเนี่ยค่ะก็เป็นสถาบันที่ช่วยให้น้องๆได้ไป Top U ใช่ไหมคะอาจจะขอเรียกสั้นๆว่า เอ็ม ที ยู แล้วค่ะแล้วกันนะคะอาจารย์สั้นๆ
อืม
เอ็ม ที ยู ก็จริงๆแล้วทำมา สี่ห้า ปีแต่ตอนแรกพอจบมาไม่ได้เคยคิดว่าจะมาทำตรงนี้เลยเราก็ตามเป้าหมายทางการงานเราก่อนว่าพอเราทำการเงินเสร็จอ่ะช่วงนั้นมันก็คืออาจจะเป็นเพราะเจสเป็นเป็นสายที่ชอบเอ่อทำงานที่ อาจจะดูว่าเห็นเพื่อนเขาทำแล้วมันท้าทายก็คือเป็นงานที่สายที่ปรึกษากลยุทธ์ก็เลยไปทำงาน management consulting อยู่ที่บริษัท Strategy and นะคะก็คือปัจจุบันคือ พี ดับเบิลยู ซี Consulting เขาเขาไป acquire มานะคะก็คือเป็นทางด้านกลยุทธ์แล้วพอตอนเราเราทำไปสักพักเนี่ยจริงๆก็เป็นน้องในในทีมน้องๆในบริษัทหรือเพื่อนของเพื่อนเนี่ยแหละค่ะที่เริ่มเริ่มมาถามพอเขาเห็นเราเคยช่วยคนอื่นมาก่อนหรือเคยเคยรีวิวมาก่อนแล้วก็พอช่วยช่วยมาสักปีสองปีก็มาเห็นเหมือนที่อาจารย์บอกอะค่ะก็คือสุดท้ายก็มี
อืม
คนจริงๆที่เขารู้สึกว่า จริงๆก็เหมือนเรานะเมื่อก่อนเราจะมี mindset ว่าโรงเรียนไทยเนี่ยเราคิดว่าคือเขาเอาคะแนนมาเรียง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 กันแล้วก็ตัด
เออ ครับ
อ่าใช่ทีนี้จริงๆมันมีคนทั้งสองแบบอะแบบแรกคือเป็นเด็กท้ายห้องแต่ไม่กล้าสมัคร กับเป็นเด็ก top ห้องหน้าห้อง แต่ก็เผลอทำส่วนอื่นไม่ดีเช่นมีมีคนที่ต้องบอกว่า ไม่เอ่อได้เกียรตินิยมเหรียญทองวิศวะมหาลัยเนี่ยแหละค่ะไม่ไม่ไกลจากตรงนี้ดังเลยแล้วก็ได้คะแนน จี แมท เจ็ดร้อยห้าสิบซึ่งซึ่งถือว่ายังสูงใกล้ๆกับค่าเฉลี่ยนะคะ
อืม
แต่ปรากฏก็ไม่ติดสมัครไปกับ top ทุกที่เลยค่ะเนี่ยเอ่อ Harvard อะไร เอ่อ Stanford Berkeley Kellogg ก็คือไม่ไม่ติดเลยอ่ะปีต่อมาเขาเลยมาให้เราช่วยดูเราก็เลยอ๋อพอเห็นใบสมัครแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคจริงๆถ้าเกิดน้องบอกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบคือสูงจริงๆ
อืม
สามจุดเก้า สูงจริงๆอ่ะแต่อย่างที่พี่บอกว่าเอเชียเขาดูมาจากตัวแทนเอเชียคนจีนคนอินเดียโหอาจารย์เขาแบบ เข้มข้นกับเราอีก
อะไรเต็ม
อืมเกือบเต็มฮะ
ประเทศเขามีคนมาเป็นร้อยร้อยล้านน่ะเขาต้องแข่งขันกันสุดๆกว่าจะได้มาเป็น
อืม
สี่จุดศูนย์ศูนย์ เป็นเกือบเต็มอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้น
อืม
ด้วยความที่คะแนนมันเป็นแค่ส่วนเดียวอ่ะก็ดูแค่คะแนนไม่ได้ก็ต้องมาทำเรื่องประสบการณ์เรื่อง essay เรื่อง interview ให้ดีเหมือนกัน
อืม
ค่ะอืมใช่ก็
ครับ แล้วแล้วมี motivation อย่างอย่างอย่างเมฆหรือเจสเองเนี่ยเราแบบลุกขึ้นมามันมี moment ไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยคือเราอยากทำเรื่องนี้ละเราอยากจะมาตั้งเป็น เอ็ม ที ยู ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อ่ะพี่เมฆก่อนแล้วกัน
คือมันจะมีแบบ คือของผมอ่ะเป็นนักเรียนทุนนะครับอาจารย์ก็โอเคทำทำงานใช้ทุน ตอนที่ใช้ทุนก็จะมีน้องๆหลายๆคนอย่างเงี้ยฮะมาถามเราแล้วเขาถามด้วย ความไม่เข้าใจแต่เราเห็นเขาเก่งนะ
อืม
คะแนนสอบเขาก็บางคนก็ struggle แต่บางคนก็คะแนนเยอะแล้วอย่างเงี้ยฮะแต่เราเห็นว่าน้องเขาแบบมาถามเราเรื่องเอ่อการไปเรียนมันเป็นยังไงเราควรจะทำยังไงดีก็เลยเห็นว่าเออคนไทยหลายๆคนอย่างเงี้ยที่เขามีศักยภาพที่
อืม
ที่เราเห็นแล้วว่าเออเขาไปเรียนเขาไปเรียนได้คะแนนดีแน่ตอนที่อยู่ เอ็ม บี เอ อย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเขาอาจจะขาดโอกาสขาดความไม่รู้ว่ามันต้องสมัครยังไงหรอทั้งทั้งที่เขามีศักยภาพนะ เราก็เลยแบบเอ้ยเห็นว่าเออจริงๆคนไทยเราหลายๆคนอ่ะคือไปเรียนที่นู่นอ่ะสบายเลยนะฮะ
อืม
เราไปเรียนได้แข่งกับคนอื่นได้สบายเลยนะครับไป contribute ให้คลาสได้ด้วยความรู้ที่เขามีด้วยเราแค่อยากจะทำให้คนพวกเนี้ยได้ไปเรียน
อืม
แค่นั้นเองครับอาจารย์ก็เลยเป็นที่มาว่าเออเรามาเริ่มทำเพจ อ่าเริ่มจากทำเพจให้ความรู้น้องๆก่อนแบบเป็นสาธารณะเลยนะมีเรามีความรู้อะไรเราก็เอ้ยเผยแพร่ให้หมดเลย
เพราะคนถามเยอะมากแล้วเรากลัวว่าบางทีไม่แน่ใจอาจารย์เป็นหรือเปล่าบางทีเราเราพูดอะไรไปเรื่องนึงแล้วค่ะถ้าเราต้องพูดซ้ำครั้งที่สิบอ่ะมันอาจจะไม่ดีเหมือนครั้งแรกๆก็ได้หรืออาจจะไม่
ใช่
ใช่
ครบเหมือนครั้งแรกๆก็ได้เพราะเราบางทีสมองเราลืมว่าเรานึกว่าเราพูดไปแล้วนะแต่จริงๆเราอาจจะยังไม่ได้พูดกับคนนี้
อืม อือ ๆๆล
อ่าค่ะแล้วก็ในในส่วนของเจสเองก็คือรู้สึกว่าคือเราก็มา มาดูตัวเองว่าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขใช่ไหมคะก็คือจริงๆอ่ะเราชอบสร้าง impact ให้คนคือถึงแม้ว่าเราทำทำงานเป็นที่ปรึกษากลยุทธ์นะคะอาจารย์อาจจะเพราะว่ามันองค์กรมันใหญ่มากมัน big picture มาก มันจะเกิดอะไรขึ้นที่มันนานเรายังไม่เห็น result แต่สมมุติอย่างที่บอกว่าช่วยน้องคนที่จากที่ไม่ติดเป็นติดหรือคนที่คิดว่าเขาจะ ติดไม่ได้แล้วเขาติดหรือบางคนคือติดได้ได้ทุนเป็นหลัก สาม สี่ ห้า ล้านอย่างเงี้ยแล้วเขาโทรมาขอบคุณเราอ่ะเขาเรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละเป็นเป็นสิ่งที่เราได้สร้าง
อืม
impact ให้ให้ให้คนจริงๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่า happy ที่ได้ทำตรงนี้
โอ้โฮสุดยอด ครับ
ค่ะ
ผมถามเจาะไปนิดหนึ่งได้ไหม Mission To Top U ช่วยอะไรได้บ้างครับ คือ คือมันมี เขาเรียกว่าอะไรอะ มี มี สโคป ยังไงบ้างครับ ที่สมมุติว่าผมว่าคนฟังเนี่ยหลายคนสนใจแล้วล่ะ ว่าแบบ โอ้โห อยากไป Top U เป็นความฝัน แต่บางคนก็อาจจะดูถูกตัวเองไปแล้ว ว่าโอ๊ย อย่างเราคงไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย เขาอาจจะมีแรงกระตุ้นตรงเนี้ย Mission to Top U เนี่ย ถ้าสมมติมีคนอยากจะสนใจติดต่อ คือ คือทำอะไรบ้างครับ ช่วยอะไรได้บ้างครับ
อ่ะอย่างนั้นพี่เมฆเล่าแล้วกันเนอะก็เริ่มต้นเลยครับอาจารย์แนะนำให้ดูเพจ
อืม
Mission to Top U เราก็จะมีแบบความรู้ต่างๆที่แบบให้ฟรีเลยนะอ่าหรือว่าบางทีเราก็จะเชิญรุ่นพี่อลัมนาอย่างเงี้ยมาสัมภาษณ์ก็ให้ความรู้เคล็ดลับการสมัครฟรีนะครับแล้วก็ส่วนที่ว่าเออถ้าเกิดใครอยากให้เราช่วยแบบจริงๆจังๆอย่างเงี้ยหรือ tailor made เป็นของตัวเองอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ช่วยครบวงจรเหมือนกันก็
อืม อืม
ช่วยตั้งแต่ day zero เลยครับอาจารย์จนถึงวันที่น้องได้ offer จากมหาลัย
อืม
เราก็เริ่มตั้งแต่มีอาจารย์แบบ prep เรื่อง จี แมท จี อาร์ อี นะครับ ไอ เอล นะครับเพื่อเพื่อ build ด้านคะแนนนะฮะ
อืม
ส่วนที่เป็นแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ทำ build profile ให้น้องนะฮะเราจะวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของน้องแต่ละคนเลยแล้วดูว่าเขายังขาดตรงไหนแล้วเราจะแนะนำให้เขาไปทำเพิ่มทำ activity เพิ่มนะฮะ เพื่อให้สะท้อนเพื่อให้ตอบโจทย์ passion ตัวเองเวลาเราสมัครเรียนเนี่ยเราต้องมี passion เราต้องมีเป้าหมายมหาลัยเขาอยากเห็นตรงนั้นเราต้องทำตัวเราให้เป็นคนมีเป้าหมายก่อน
อืม อืม
นะฮะซึ่งพวกนี้แหละที่พี่ๆจะช่วย guideline activities ที่ตอบโจทย์เป้าหมายนั้นๆของน้องได้แล้วเป็นสิ่งที่น้องชอบทำด้วยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรามีโปรไฟล์ที่ดีเนี่ยเราก็เอาโปรไฟล์พวกนี้มาหยอด ในเรซูเม่นะครับ ใน essay อ่าแล้วก็หา
อืม
letter of recommendation ก็คือหา recommender นะฮะหายังไงมี guideline ให้น้องๆนะฮะ
อืม
มีวิธีเขียนให้ recommender นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของติวสัมภาษณ์
อืม
สัมภาษณ์นี่ก็เข้มข้นเลยครับอาจารย์เพราะว่าอย่างสมัครร้อยคนเนี่ยเขาคัดมาแค่สามสิบมาสัมภาษณ์นะฮะ
อืม
แล้วคัดออกอีกครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าถ้าเราได้เรียกสัมภาษณ์แล้วเราก็ต้องแบบเป็นคนที่สอบติดอ่ะนะฮะแล้วก็จะ prep น้องตรงนี้
อืม
อ่าเนี่ยเรียกว่าครบ
ก็คง เป็นเฉพาะปริญญาโท ไม่ไม่มีตรีหรือยังไงครับ
ก็คือเราต้องบอกว่าเราเริ่มมาจากค่ะอาจารย์ใช่มาจากปริญญาโท แล้วก็พอทำปริญญาโทปุ๊บก็มีคนเริ่มมามาถามเรื่องปริญญาตรีนะคะ ตอนนี้ก็บอกว่าเรากำลังทำอยู่แต่เราจะรับเป็นในในมุมของอาจจะ exclusive นิดนึงคือคือก็คือเราเราเริ่มจากเล็กๆอะค่ะเพราะว่าเราต้องเล็กๆก่อนจะได้เน้น quality ใช่ไหมคะเราก็คือเริ่มช่วยคนรู้จักอย่างเงี้ยที่ที่เขาจะส่งลูกไปปริญญาตรีก็เริ่มมีด้วยเหมือนกัน
ครับ อ๋อครับใน
ค่ะ
field ล่ะครับ field ต้องเป็น เอ็ม บี เอ เท่านั้นไหมครับหรือว่า Engineering หรืออะไรด้วยไหมครับ
ของ Mission to Top U ได้ทุกสายเลยครับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
เอ็ม บี เอ ใช่ไหมฮะ Master Engineering Finance Data Analytics นะครับ แอล แอล เอ็ม อย่างเงี้ยทางด้านกฎหมายสายอาร์ตก็ได้นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ใช่มีทีมงานเราแค่สองคนครับอาจารย์เรายังมีทีมงานที่เป็น
อืม
Native อ่าแล้วก็ทีมงานรุ่นพี่ alumni คนไทยเนี่ยที่เขาจบมาจากสายต่างๆด้วยนะฮะก็พวกเราเนี่ยฟอร์มทีมกันช่วยน้องๆคนไทย
อืม ในส่วนของประเทศก็ไม่จำเป็นต้อง ยู เอส อย่างเดียว ยู เค ก็ได้ หรือที่อื่นๆก็ได้ทั่วโลก
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้น่าสนใจมากครับ ตอนนี้มีอีเวนต์หรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่อยากจะนำมาแชร์ไหมครับ ผมคิดว่าหลายคนอาจจะสนใจแล้วล่ะ คือนอกจากเพจ Mission to Top U ที่ search เข้าไปแล้วจะเจอเนี่ย มีอะไรที่ทั้งคุณเมฆแล้วเจสอยากที่จะแนะนำไหมฮะ
ก็เดี๋ยวล่าสุดนะครับอาจารย์เดี๋ยวเราจะมีฟรีอีเวนต์นะฮะอันนี้เป็นฟรีอีเวนต์แบบ Exclusive นะครับก็เป็น เอ็ม ที ยู Virtual Summit นะฮะ จัดไม่ใช่แค่วันเดียวนะครับอาจารย์ก็จัดแปดวันเลย อ่าก็จะเป็นแปดวันวันธรรมดาแล้วก็จะเป็นช่วงช่วงเย็นนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นช่วงบ่ายนะฮะเพื่อให้น้องๆสามารถเข้ามารับฟังได้นะฮะในแปดวันนี้เราก็จะแชร์เคล็ดลับ ทุกเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับการสมัครเข้า Top U แล้วก็นอกจากนี้เรา go beyond การสมัคร Top U อีกคนบางคนอยากไปเรียน Top U หรือคนบางคนอาจจะไม่ได้อยากไปเรียน Top U แต่เขาอ่ะมีเป้าหมาย ในชีวิตหรือคนบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป้าหมายในชีวิตคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยในแปดวันนี้นอกจากเราพูดเรื่อง Top U แล้วเนี่ย เราพูดเรื่อง Career Discovery ด้วย เราจะมีการเอา
อืม
alumni หลายๆท่านหรือว่าคนที่ทำงานในสายงานต่างๆเนี่ยที่ชั้นนำในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาพูดประสบการณ์ของเขานะฮะทั้งในสาย tech สาย Finance นะครับ สาย Consulting นะฮะที่ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาอยากทำงานในปัจจุบันด้วยนะฮะ
อืมสุดยอดเลยครับ
ใช่
ผมผมแชร์ไว้ในเพจ Nopadol's Story แล้วด้วยนะครับอีกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่ติดตาม Nopadol's Story เข้าไปดูในเพจได้หรือไม่ก็ Mission to Top U เนาะในนั้นก็มีแต่เรื่องราวดีๆ เจสยังทำพอดแคสต์ เป็นประจำไหมฮะ
อ๋อค่ะอาจารย์ต้องบอกว่าพอดแคสต์นี่ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆได้แรงบันดาลใจมามาจากนพดลพอดแคสต์นี่แหละค่ะอาจารย์ก็คือตอนแรกอะค่ะเจส ตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ทำทุกวันแล้วเมื่อก่อนที่ออกมาเป็นเหมือนแบบเอ่อเจสแบบพอดแคสต์อันนี้ทำทุกวันใช่ไหมคะเป็นตอนนั้นเป็นเวลาประมาณร้อยกว่าวันแล้วก็เอ่อพอช่วงพอช่วงหลังๆเนี่ยเราเริ่มต้องเอ่อ manage เวลาให้ให้นักเรียนที่เราเรามาช่วยด้วยใช่ไหมคะเราก็เลยเป็นเอ่อจะเป็นรายอาทิตย์และสัปดาห์ละครั้งค่ะก็จะเป็นชื่อจริงๆมันเป็น channel เดิมแต่เราปรับชื่อจากชื่อเจสมาเองเนี่ยก็คือเป็น Top You Talk Podcast ก็ยังมีอยู่ทุกสัปดาห์ค่ะ
ครับจริงๆฟังย้อนหลังก็ได้นะครับผมว่า
ใช่
ที่ทำมามีประโยชน์อย่างยิ่งผมก็จะตามฟังอยู่นะครับ
ค่ะ
Top U ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเนาะ Top U
ค่ะ Top You Talk
Talk โอเค Top U Talk เพราะผมคิดว่าคนฟังพอดแคสต์ก็น่าจะเป็นคนที่ชอบฟังพอดแคสต์อยู่แล้วนะครับก็เป็นอีกอีกสื่อหนึ่งนะครับที่จะเข้าไปติดตามได้แล้วเป็นเรื่องราวดีๆที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสุดท้ายทั้งสองท่านครับมีอะไรอยากฝากไว้ไหมครับ
อ่ะงั้นพี่เมฆพี่เมฆฝากก่อนนะก็
พี่เมฆก่อน
ถ้าอยากฝากน้องๆอย่างนี้ฮะคืออันนี้เล่าประสบการณ์ตรงเลยนะคือเราก็มาจากฐานะปานกลางนะครับแต่ว่าเราก็มีความฝันที่อยากจะไปเรียน Top U ทีเนี้ย จากที่พี่เมฆเห็นน้องๆหลายๆคนมาเนี่ยพี่ก็เข้าใจหัวอกเขาก็คือเอ้ยน้องจบจากไทยมาแล้วก็อยากไปเรียน Top U แหละแต่ว่าไม่รู้จะไปได้ไหมหรือว่าไปได้ไหมเนี่ยหมายความว่าเขาอาจจะไม่เก่งพอหรือเปล่าหรือบางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยเงินเราไม่พอไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยพี่เมฆจะบอกเลยว่าเราตัดเรื่องนั้นออกไปเลยถ้าเราเข้า Top U ได้นะถ้าเรามุ่งมั่นเข้า Top U ได้เนี่ย เราหาทุนได้สบายมากนะครับเพราะว่าลองนึกดูว่าเอ้ยหลายๆองค์กรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะได้คนเก่งๆมาร่วมงานอยู่แล้วนะฮะใช้ทุนเขาก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอแค่เรามุ่งมั่นก่อนสอบติด Top U ให้ได้ เดี๋ยวทุนมันจะตามมาเองนะฮะพี่เมฆก็เป็นหนึ่งในนั้นพี่เมฆได้ทุน Finalize ก่อนไปเรียนเนี่ยแค่สองอาทิตย์เอง
อืม
นะครับ แต่ก็มั่นใจว่าได้ไปนะฮะ
อืม
อืมค่ะก็คือพี่เมฆไม่อยากให้น้องกังวลว่าไม่เหมือนเราจะบอกเสมอค่ะอาจารย์ว่าไม่อยากให้น้อง limit อนาคตเราจากทุนที่เรามีมันควรจะเป็นเรื่อง
อืม
capability เรามากกว่าหรือความตั้งใจเรามากกว่าแต่มันไม่เคยใช่เรื่องทุนทรัพย์อะค่ะอาจารย์
อืมโอเคครับแล้วเจสมีอะไรฝากไหมครับ
ค่ะ เอ่อเจสก็จะฝากเรื่องไม่แน่ใจท่านท่านผู้ฟังหรืออาจารย์อาจจะเคยได้ยินที่ กฎหนึ่งชั่วโมงอะค่ะของอับราฮัมลินคอล์นที่ที่เป็นอดีตประธานาธิบดีของ ยู เอส เขาจะบอกว่าเนี่ยถ้า ถ้าเขามีเวลาหนึ่งชั่วโมงเอาขวานมาให้แล้วก็เอาให้ไปฟันต้นไม้เนี่ยทำยังไงดีกับบางคนก็เราก็ต้องฟันเลยใช่ไหมคะถ้าเป็นอับราฮัมลินคอล์นก็แนะนำว่าให้ไปรับขวานก่อนสี่สิบห้านาทีหรือจริงๆก็คือ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของของเวลาก่อนที่เราจะไปทำอะไรมันก็คือ แปดสิบ ยี่สิบ อะความสำคัญก็คือใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือการทำใช่ไหมคะแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือการที่เรามา จริงๆทุกเรื่องนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็คือเนี่ยมามาเติมความรู้ฟังนพดลพอดแคสต์แล้วค่อยไปทำใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันเราก็มองว่าไม่นั้นว่าน้องจะทำอะไรอ่ะหาข้อมูลหาความรู้หรือถามผู้เชี่ยวชาญอย่างเงี้ยค่ะเราก็มองว่า planning เพื่อเติมความรู้รับขวานแล้วก็หา เขาเรียกว่า ตัวอย่างที่เขาทำได้ค่ะเพราะเจเชื่อเสมอว่า ถ้ามีคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ที่ทำได้เราก็คิดว่าถ้ามันใช่อนาคตเราเราก็คุ้มนะที่เราจะลอง อืม หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สำเร็จเราก็อยากจะลอง นะคะเพราะว่าถ้าเกิดมันมัน
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเราสำเร็จมันมันคุ้มมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
สุดยอดเลยครับผมคิดว่าหลายคนคงได้ฟังแล้วคงมีไฟเลยล่ะ <laughs> นะจุดประกายให้กับหลายๆคนนะครับก็ทั้งเมฆและเจสก็อุตส่าห์สละเวลามาร่วมพอดแคสต์เนาะแล้วคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับถ้าใครสนใจก็ Mission to Top U ผมว่าตรงตัวนะครับเข้าไปดูใน Facebook Page ก่อนได้เลยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับอาจารย์ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ยินดีค่ะ
ครับ
ครับ
อาจารย์ขอบคุณค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.